วันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน หกโมงสิบห้านาทีแล้ว แต่เรายังอยู่ที่ไร่กันอยู่เลยนะคะ อันนี้เพิ่งจะรดน้ำหญ้าแฝกเสร็จแต่ว่าบนเนินหินที่อยู่เบื้องหน้านู้น ยังมีไม้ป่าที่เรายังไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวว่าเราจะไปรดวันนี้แล้วถ้าเหลือยังไงก็พรุ่งนี้จะมารดต่อนะคะ ยังเหลือน้ำอีกหนึ่งถังที่อยู่ท้ายรถ ก็เดี๋ยวจะลุยกันต่อ เอาแค่ถังนี้เสร็จก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ วันก่อนได้ชมคลิปของสามอาชีพเพื่อมนุษยชาติของพี่เปียกที่ไปสัมภาษณ์อาจารย์ปัญญา อาจารย์ปัญญาก็เป็นห่วงนะคะ ว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ทำโคกหนองนาเนี่ย จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า โดยอาจารย์ได้รวมทีมกับทางทีมลูกศิษย์ที่อยู่จังหวัดนครนายก เพื่อที่จะรวมกลุ่มกันแล้วก็ระดมความคิดเห็นว่าจะทำอย่างไรถึงจะให้กับให้ผู้ที่สนใจที่จะทำโคกหนองนาเนี่ย โดยเฉพาะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง แล้วยังทำงานประจำอยู่ ทำงานนี้ ทำโคกหนองนานี้ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็อาจารย์ก็เป็นห่วง จริงๆแล้วก็อย่างที่อาจารย์ปัญญาว่านั่นแหละค่ะ เหนื่อย การทำโคกหนองนาในช่วงเริ่มต้นเหนื่อยมาก วันนี้เราขนน้ำรถไปทั้งหมด สิบ เที่ยวแล้วนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จดี เราปลูกแฝกตอนหน้าแล้ง จริงๆแล้วก็ถ้าเราปลูกตอนหน้าฝนเนี่ย มันจะทุ่นแรงเราได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเรากลัวสิ่งที่เราขุดปรับพื้นที่ไว้ตรงนี้ค่ะ เบิร์มที่ทำคันดินไว้ตรงนี้นะคะ มันจะพังทลาย เพราะว่าไม่มีแฝกยึดหน้าดิน แต่ด้วยความที่ว่าดาวก็ทำงานประจำนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์เราจะต้องไปทำงาน ก็จะมีแฟนดาวคนเดียวนะคะ ที่รับผิดชอบอยู่ที่ไร่ เหนื่อยค่ะ ยอมรับว่าเหนื่อยสุดๆ แต่เราก็มุ่งมั่นนะคะ ว่าจะทำที่แปลงนี้ให้เป็นที่ที่เขียวขจี มีอยู่ มีกิน มี มีฐานสี่พอค่ะ พออยู่ พอกิน พอใช้ แล้วก็พอร่มเย็นนะคะ โดยด้านล่างเราวางแผนไว้ว่าจะปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ผลไม้ อันนั้นเนินที่ ที่แฟนเรายืนอยู่นะคะ อันนั้นเนินปลูกบ้าน ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงเนินหินตรงนี้กะว่าจะปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็ถัดไปด้านหลังหน่อย จะเป็นป่าค่ะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะลงไม้ป่าเอาไว้บ้างแล้วบางส่วนนะคะ ก็สู้ไปด้วยกันค่ะ เราเข้าใจว่าพี่น้องที่มาร่วมทำโคกหนองนาโมเดลเหนื่อยนะคะ แต่ก็ด้วยความหวังที่ว่าเราจะมีสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ มีสถานที่สำหรับเดินออกกำลังกาย เดินเล่น ได้หายใจได้โล่งปอด เราหวังว่าอย่างนั้น เราก็จะต้องสู้กันหน่อยค่ะ ช่วงเริ่มต้นของการทำโคกหนองนา มันไม่ง่ายเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ